สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะพูดเรื่องของการสร้างรายวิชาใน S-App นะครับ ก็อันดับแรกนะครับให้ คลิกตรงส่วนของ Courseware ด้านบนนี้ก่อนนะครับหนึ่งครั้ง นะครับ แล้วก็ Courseware แล้วก็คลิกคำว่า Course นะครับ ก็จะพามาที่ในส่วนของหน้าที่เป็นการสร้างรายวิชานะครับแบบนี้ จากนั้นนะครับ รายวิชาที่เราเคยสร้างไว้เนี่ยนะครับ ก็จะปรากฏที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เนี่ยมีวิชาที่เคยสร้างไว้แล้วหนึ่งอันนะครับ ทีนี้ถ้าหากอยากจะสร้างเพิ่มนะครับ หรือทำการสร้างก็กดที่ create course ด้านบนนี้นะครับ ขวามือบนตรงนี้นะครับ จากนั้นเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะมีส่วนที่เราต้องตั้งชื่อรายวิชาของเรานะครับ อันดับแรกต้องสร้างรายวิชาก่อนนะครับ อย่างเช่น วิชา ภาษาไทยนะครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีคำว่า course description นะครับ สามารถที่จะใส่รายละเอียดเกี่ยวกับรายวิชานี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านล่างตรงนี้มีคำว่า draft นะครับ ซึ่งจะหมายถึง วิชานี้นะครับยังไม่เผยแพร่นะครับ เป็นแค่ต้นแบบเท่านั้นนะครับ ทีนี้ใน S-App เนี่ยนะครับ มีข้อดีก็คือว่าทุกครั้งที่เราทำการ แก้ไข มีการพิมพ์อะไรต่างๆเนี่ยจะมีการบันทึกแบบอัตโนมัตินะครับ ก็จะมีปรากฏตรงนี้นะครับคำว่า save ไว้แล้วนะครับ ด้านล่างนี้นะครับ เราต่อมาต้องทำการสร้างตัวบทนะครับ ตัวบทนะครับ ในในแต่ละวิชาเนี่ยนะครับ เมื่อเราสร้างแล้วเนื้อหาจะยังไม่มีนะครับ ต้องกดปุ่ม create lesson ตรงนี้นะครับ ก็กดเข้าไปเลยนะครับ create lesson ในวิชานี้ก็ต้องมีเนื้อหาที่ต้องสร้างนะครับ ด้านบนตรงนี้ครับ ก็ทำการ แก้ไขนะครับ อย่างเช่น เป็นเรื่องของ สุภาษิตคำพังเพยนะครับ และข้างล่างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ lesson description เนี่ยก็สามารถใส่รายละเอียดนะครับ ของบทนี้ได้เหมือนกันนะครับ ด้านล่างตรงนี้ก็มีคำว่า draft เช่นเดียวกันนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะกดตรงปุ่มตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนสถานะของการเป็นโครงร่างนะครับ ให้ทำการเผยแพร่ ถ้ามันเป็น published เนี่ยนะครับ ก็ผู้เรียนก็สามารถที่จะเข้าเรียนได้นะครับ ต้องกดตรงนี้ด้วยนะครับ เสร็จแล้วด้านล่างนี้ครับก็จะมี preview นะครับของตัวอย่างบทเรียนของเราคร่าวๆให้ดูนะครับ lesson preview ตรงนี้นะครับ ก็มีหน้าจอให้ดูนะครับ เป็นต้นแบบด้วยกันอยู่ สาม รูปแบบนะครับ เนื่องจากว่าเป็นบทเรียน e-learning ที่ออกแบบมาเพื่อให้ผู้เรียนเนี่ย เรียนผ่านอุปกรณ์ที่ต่างกันได้นะครับ อย่างแรกก็คือ โมบายนะครับ โทรศัพท์ หรือว่าจะใช้แท็บเล็ตมุมมองก็จะแตกต่างกันไปนะครับ อันสุดท้ายก็จะเป็นเดสก์ท็อปนะครับ หรือว่าเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ส่วนสุดท้ายนะครับของวิดีโอนี้ก็คือจะเป็นการตั้งค่าเกี่ยวกับ ภาษานะครับ เราสามารถที่จะตั้งค่าให้ปุ่มต่างๆเนี่ยนะครับ มัน สามารถที่จะ เปลี่ยนไปใช้ภาษาไทยนะครับ ก็ให้กดตรงนี้นะครับ ด้านบนมีคำว่า lesson setting อยู่นะครับ กดหนึ่งครั้งนะครับ จากนั้น ก็ ดูนะครับ ในส่วนของคำว่า more more นะครับ ตรงนี้กดเข้าไปนะครับ แล้วก็หาคำว่า language นะครับ แล้วก็คลิกเลือกเป็นไทยนะครับ ก็จะช่วยนะครับ ให้ผู้ใช้ที่ไม่ คุ้นเคยกับภาษาอังกฤษเนี่ยนะครับหรือผู้เรียนในระดับเล็กๆเนี่ยนะครับ ก็สามารถจะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นไทยนะครับ วิดีโอนี้นะครับเราก็จะ หยุดไว้เท่านี้นะครับ เป็นการสร้าง รายวิชานะครับ สร้างตัวบทเรียนนะครับ แล้วเดี๋ยววิดีโอต่อไปนะครับ เราก็จะมาสร้างตัวเนื้อหาในแต่ละบทแล้วก็ตัวแบบฝึกหัดกันต่อนะครับ